อ่าครับ ก็วันนี้จะมาสอนเล่น map อ่า เอส ซี พี The Red Lake นะครับ ว่าเล่นยังไงเนาะอ่า ช่วงแรกให้เราเกิดมันจะเกิดตรงนี้นะเนี่ย นี่นะจากนั้นเราวิ่งออกมานะครับเนาะเนี่ย นี่นะ อ่าครับ ตรงจุดแรกตรงนี้คือร้านค้าปืนนะครับเนี่ย มีปืนต่างๆให้เราเลือกใช้เนาะ แต่ตอนเริ่มแรกปืนมันจะล็อกนะครับนะเนี่ย อืมตรงนี้ล็อก ตรงนี้ล็อกเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะ ปืนบางอย่างจะล็อกนะครับ ต้องการเลเวลเนาะถ้าเลเวลถึงมันก็จะปลดล็อกให้เราซื้อนะ ส่วนไอ้พวกนี้คืออะไร คือ เป็นนี่นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็ Medkit Station นะครับ เป็น game pass เนาะ เพิ่มเลือดนะ ตรงนี้ก็เป็นร้านค้าปืนเหมือนกันครับ แต่สำหรับ game pass เอ็ม ที เอฟ นะครับ ผมซื้อมาละ ดีมากเลยนะ game pass เนี่ย ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือที่เก็บของนะครับเนี่ย เวลาเราเล่น เวลาเราเก็บของต่างๆที่ drop จากมอนนะครับ มันก็จะเข้าตัวเนาะ หรือบางชิ้นที่ drop จากบอสนะครับ เนี่ยไอ้พวกนั้น ที่มันถืออะเวลาเราเก็บมาแล้วมันจะถือได้ใช่ไหมมันจะอยู่ในช่องเก็บของตรงนี้นะครับเนาะ อืม ให้เรา วิ่งกลับบ้านมาเก็บนะครับ ไม่งั้นถ้าเราตายเนี่ยของมันจะหายเนาะที่อยู่ในตัวเรานะ อืม แล้วก็คร่าวๆเนาะ เอาดาบก่อน อ่ะ ส่วนตรงนี้เป็นที่อะไร ตรงนี้คือที่คราฟของนะครับเนี่ย มันก็จะบอกว่าวัตถุดิบนะ ต้องการอะไรบ้างเนาะ อืม แล้วก็ใช้เท่าไหร่นะ นี่เลย ตามนี้ แล้วก็ต้องใช้เลเวลเหมือนกันนะครับเนี่ย ในการ craft เนาะ จริงๆไอ้พวกนั้นมันจะล็อกเราหมดเลยนะ ช่วงแรกๆอ่ะ บางอันจะไม่ปลดล็อกให้เรา craft เนาะ อืม ตรงนี้นักวิทยาศาสตร์คืออะไร เป็น quest นะครับ ให้เราทำเนาะ เนี่ย เขาก็จะบอกว่านี่ นี่ตัวเตอให้ค่า อ่า monster อ่ะ สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ โดยใช้ เอ็ม พี ห้า นะ เนี่ย ถ้าเราฆ่าครบเราก็จะได้ อี พี นี่นะครับ อี พี สีฟ้าคือ อี พี ตัวละครเรานะ เนี่ย ตัวเรานะ เนี่ย ส่วน อี พี สีเหลืองเป็น Operative นะ เนี่ย ตรงนี้นะ ช่องนี้นะ อืม โอเค แนะนำคร่าวๆเนาะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้เนาะ อ่ะ ส่วนตรงนี้เป็น อีเวนต์นะครับ ที่มาใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับ ว่า อีเวนต์นี้ทำยังไงนะ อ่ะ ตอนนี้เล่นคร่าวๆก่อนเนาะ จากนั้น ก็นี่นะ ก่อนจะเริ่มเกมนะครับ เขาจะให้เราเลือกด่านนะครับเนาะว่ามีด่านอะไรบ้างนะ มันจะมีตอนนี้มีแค่สองด่านนะครับ มีคลาสสิกกับ Forest นะอืม แล้วก็ระดับมี Easy Medium แล้วก็ Brutal นะ สามระดับนี้ให้ อี พี แตกต่างกันนะครับเนาะ ยิ่งยากก็ได้ยิ่ง อี พี เยอะนะ ยิ่งได้ยิ่งเยอะนะอ่า สมมติเราเลือกเสร็จปุ๊บให้เราวิ่งออกมาเลยนะ วิ่งออกบ้านมาเลยจึ๊บ เราก็จะวาร์ปมานะ เกมนี้เล่นง่ายๆเลยครับ ให้กันบ้านนะเนี่ยบ้านเราคือตรงนี้นะครับนะ มีเลือดแค่หนึ่งร้อยนะครับ generator นะนี่ ทำยังไงก็ได้ให้บ้านเราเลือด ห้ามหมดหลอดนะ อืม ไป นี่นะ แล้วก็เก็บ research ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเราถึงจะผ่านนะ กดจิบวิ่งเนาะ การวิ่งมีเหนื่อยนะ อืม นี่เดี๋ยวกระสุนเล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้นะครับนะ จะเล่นอย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่เกมเนี้ยผมแนะนำให้เล็งหัวไว้นะครับ เพราะ เล็งหัวเนี่ยจะเพิ่ม damage ความเสียหายเวลาเรายิงเนาะ อืม ไป ส่วนตรงนี้ตรงนี้คืออะไรเป็น building นะครับเนี่ย แต่ละ building ทำ มีความสามารถแตกต่างกันเนาะ ส่วน Money Printer นี่ก็คือตัวผลิตเงินนะ Outpost นี่คือเอาไว้เติมกระสุนครับ แล้วก็ เราจะสามารถลดเวลาการ reload ลูกกระสุนเราได้เนาะ อืม ส่วน Medic Hut นี่ก็คือเวลาเราอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันจะฮิวเลือดให้เราเนาะ เหมือนเป็นแคมป์ฮิวเลือดแหละ นี่นะ มอนมาแล้วก็ยิงครับ นี่เลย อ่าโอเค นี่ก็คือจบ wave แรกนะครับ นี่เห็นไหมเปอร์เซ็นต์เราก็จะขึ้นนะ research ให้เราเก็บครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตาม map ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มีหอคอย นี่กล่องกระสุนนะครับ นี่นะ นี่นะ เราสอนว่าไอ้บ่อน้ำบ่อน้ำมันนี่คืออะไรใช่ไหม เราต้องใช้ไอ้ canister นะครับ เป็น item ขุดเจาะน้ำมันเนาะ ตรงนี้นะ ตรงบ้านเราเลยนะ เราไปก่อน ไม่มีใครใช่ไหมโอเค ปล่อยมอนมา เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาสอนหาของนะ อืมครับของอะไรอย่างนี้ แล้วก็วิธีทำตัวละครนะ เออ แล้วก็รีวิว skill ตัวละครเนาะ ผมเล่นมาได้สักพักแล้วก็สนุกดีนะ ต้องเล่นกับเพื่อนหลายๆคนเนาะ เกมนี้แนะนำให้เล่นหลายๆคนนะ นี่นะครับนะ ไอ้ canister นะเนี่ย ราคา สี่ร้อย นะ ต้อง wave สิบ ก่อนถึงจะซื้อได้เนาะ อืม เป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมันนะ ให้เรากันบ้านก่อนแล้วกัน เนี่ยเริ่มแรกเราจะเนี่ยนะปืนเริ่มต้นเราจะเป็นก๊อกนะเนี่ย ปืนอย่างนี้เลย แล้วก็ยิงรัวๆกดค้างได้นะครับ ปืนก๊อกนะ อืมตายไป โอเคเนาะ ส่วนหอคอยนี้เราสามารถขึ้นไปได้นะครับเนาะ โดยการซื้อนะครับ ใช้เงินใช้ point เขียวๆตรงนี้นะ ในการซื้อขึ้นไปนะครับ ส่วนอันนี้คืออะไรเป็นเงินที่ random ตาม map เนาะ แล้วก็กด E เก็บของนะ ได้ยี่สิบห้า point นะ นี่ นี่นะเนี่ยต้องใช้เงินเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะ ทั้งสองข้างเลยนะเวลาขึ้นหอคอยแล้วทำอะไรได้นะครับทำอะไรได้ใช่ไหม คือเราจะเห็นมุมมองที่ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้าเวลาเราใช้พวกปืนไรเฟิลพวก snipe นะครับ เออ มันจะบวก damage เพิ่มขึ้นอีกเนาะ สำหรับสาย sniper เลยนะ เอากันบ้านไปก่อน นี่ครับ ก็กันบ้านไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่นะ การบ้านนี้ไปเรื่อยๆเลย มีอะไรอีกที่ยังไม่ได้สอน อืม ก็ไม่น่ามีนะนี่คือเล่นคร่าวๆเบื้องต้นนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสรุปอีเวนต์แล้วก็ อ่าสอนวิธีหาของ craft นะครับเนาะอืม ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็จอย Discord มาได้นะ มานั่งมาคุยสอบถามได้นะครับเนาะ พี่ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ Discord นี่แหละ มีปัญหาอะไรหรือสงสัยตรงไหนก็ เข้ามาถามได้นะอืมช่วงนี้พี่ก็ติดเกมอันนี้ด้วยแหละ เล่นยาวๆนะ อืม อ่าก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ